โพสต์ล่าสุดกระทุ้งทุกคำเลยทีเดียวค่ะ สองโพสต์ล่าสุด จูภรรยาหนุ่มกะลาที่ฟาดจุกทุกคำเลยค่ะ ยิ่งอ่านก็ยิ่งสงสัย หลังจากเป็นประเด็นที่หนุ่มกะลานั้นถูกโยงเป็นนักร้องหนุ่มเสียงพาเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ชาวเน็ตก็พากันหลุดโฟกัสภรรยาของเขาที่จูที่พบว่าเคยแชร์ข่าวของหนิงปณิตาแต่ก็เสริมเพิ่มเติมเรื่องมือที่สามจุดเจ็บทุกคำนั่นเองล่าสุดก็พบว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก โพสต์ว่าและเพจเจอนั้นถามถึงสนั่นใจมากว่าเริ่มเลยนะคะและรอมานานแล้วค่ะ ล่าสุดก็ไม่กี่วันก่อนก็ได้โพสต์บอกว่าไม่เคยตกลงอะไรกับใครนะคะ และไม่ได้พูดเพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดแต่ก็ไม่ได้ และหมายความว่าโอเคนะคะ และอย่างที่เขาเข้าใจผิดไปเองนะจ๊ะ และอย่างไรก็รอติดตามข้อแท้จริงจากปากของเธอเองนะจ๊ะ เรื่องราวจะถูกโยงนั้นจริงหรือไม่จริงนั้นก็ต้องเป็นอย่างไร ก็รอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ